ท่ามกลางสภาวะตลาดทุนที่มีความผันผวน และพฤติกรรมการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไป หุ้น IPO ยังคงเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญ ในการระดมทุนและขับเคลื่อนการเติบโตของภาคธุรกิจไทย อย่างไรก็ดีการเข้ามาเสนอขายหุ้น IPO ในปัจจุบัน ยังเผชิญปัจจัยแวดล้อมที่หลากหลาย ทำให้หุ้นบางตัวมีราคาซื้อขายต่ำกว่าราคาเสนอขาย IPO ซึ่งสะท้อนถึงความท้าทายในการประเมินมูลค่าและสภาวะการลงทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จึงจัดกิจกรรม SET Zoom In เจาะลึกกระบวนการและปัจจัยที่มีผลต่อราคาหุ้น IPO ขึ้น เพื่อเปิดพื้นที่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในตลาดทุน ร่วมถอดบทเรียน อธิบายกลไกการทำงานของการ IPO อย่างรอบด้าน เพื่อช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อหุ้น IPO ในตลาดทุนไทย คุณสรวิทย์ไกรฤกษ์รองผู้จัดการสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ และสายงานการตลาด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีหุ้นที่เข้ามาเสนอขายในตลาดหลักทรัพย์ครั้งแรกหรือ IPO แล้วทั้งหมด สิบเจ็ด บริษัท โดยพบว่ามี สิบสอง บริษัทราคาต่ำจอง คิดเป็นมูลค่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีมูลค่าค่อนข้างสูง ซึ่งปัจจุบันทางตลาดหลักทรัพย์อยู่ระหว่างหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ในการเสนอปรับปรุงเกณฑ์หุ้น IPO ให้สามารถดำเนินการรวดเร็วขึ้น และจูงใจบริษัทให้เข้าตลาดมากขึ้น
เราทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับ เราก็พยายามที่จะ อย่างที่เรียนนะครับ ทำให้มัน competitive ขึ้นนะครับประประเด็นเหล่านี้เนี่ยทางตลาดกับทางสำนักงานมีคุยกัน เราทราบถึง issue นะครับแล้วก็เราก็มีการคุยกันถึงว่าเออแล้วเราจะปรับปรุงแนวทางอะไร โดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการ IPO นะครับว่าเราจะปรับปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง
ครับ อืม
เพื่อให้มัน competitive ขึ้นนะครับตรงนี้มีการหารือกันอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราทราบถึงถึงประเด็นปัญหา นะครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย บริษัทเอกชนจะตัดสินใจเลือกไปทางไหนเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ต้องเป็น choice ของเขา
ฮะ
นะครับเราเราทำได้เราทำเราพยายามทำในเรื่องของ ทำให้มันน่าสนใจนะครับมีความน่าสนใจมากขึ้น
นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์พบว่ามีหลายบริษัทที่เลือกเข้าไประดมทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศ ซึ่งยอมรับว่าทางตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศได้เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยจำนวนมาก โดยปัจจัยที่ผู้ประกอบการมองว่าตลาดหุ้นต่างประเทศมีแรงจูงใจเข้าไประดมทุนมากกว่าตลาดหุ้นไทย มองว่ามี สาม เหตุผลได้แก่ หนึ่ง ดัชนีหรือราคาที่ผู้ออกหลักทรัพย์จะได้รับ เนื่องจากตลาดต่างประเทศมีระดับ พี อี ที่สูงกว่าตลาดหุ้นไทย สอง สภาพคล่องของตลาดหุ้น และ สาม กระบวนการเข้า IPO ที่กระชับรวดเร็วกว่าตลาดหุ้นไทย
เวลาเจ้าของกิจการจะตัดสินใจว่าจะเข้า หรือยังไม่เข้านะครับเขาจะดูประมาณ สาม ปัจจัยหลัก นะครับปัจจัยแรกก็คือจะดูในด้าน index ก่อนว่า valuation หรือ pricing ถ้าเขาจะเข้าช่วงเนี้ย มันมันตอบโจทย์เขาหรือเปล่า นะครับเขาสามารถระดมเม็ดเงินที่พอเพียงต่อการลงทุนของเขาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะดูในแง่ของ value เอ่อ pricing เป็นหลักก็คือ index
ครับ ครับ
นะครับว่า index ตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่ อันนั้นก็เป็น proxy หนึ่งนะครับปัจจัยที่
อืม
สอง ที่เขาจะดูก็คือ liquidity liquidity มันคือ sentiment นะครับ sentiment ของนักลงทุนช่วงนั้น ว่ามันคึกคักแค่ไหนนะครับอย่างปัจจุบันแน่นอนถ้าเกิด liquidity ต่ำก็มันก็ reflect ว่า sentiment sentiment มันต่ำโอกาสที่เข้าไปแล้ว ราคาจะตกก็อาจจะมีสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูอันนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งเพราะแน่นอนเจ้าของคงไม่มีเจ้าของกิจการที่ไหนที่อยากจะเข้าไปแล้วเห็นเห็นราคาหุ้นตัวเองต่ำจอง
อืมอืม
นะครับ ปัจจัยที่ สาม ที่เขาคงจะดูก็คือว่าไอ้ขบวนการที่จะต้องเตรียมตัวในการเข้าเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็น investment ของเขาในแง่ effort นะครับการที่เขาต้องเข้าเนี่ยเขาต้อง แทนที่เขาจะเอาเวลาไปหากินไปทำธุรกิจเนี่ยเขาต้องมายุ่งกับ เอฟ เอ กับกลตกับตลาดหลักทรัพย์กับ process ต่างๆ นานาเนี่ยมันใช้เวลาของเขาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอยากได้ process ที่ จะเรียกว่า predictable นะครับก็คือว่าจะต้องสามารถคาดเดาได้ว่ามันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ต้องไม่นานเกินไป
อย่างไรก็ดี ตลาดหลักทรัพย์ยังคงปรับปรุงกระบวนการ ไอ พี โอ ในไทยให้รวดเร็วและน่าสนใจขึ้น และปัจจุบันยังพบว่ามีบริษัทขนาดใหญ่หลายราย สนใจเข้าจดทะเบียนในไทยอยู่ ด้านคุณธินพันธ์วังลี รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า ปัจจัยที่มีผลต่อราคาหุ้น ไอ พี โอ มี สี่ เรื่องสำคัญได้แก่ หนึ่ง กระบวนการกำหนดราคาหุ้น หากกระบวนการกำหนดราคาดี โปร่งใส ได้ราคา ไอ พี โอ ที่เหมาะสม มีแนวโน้มสูงที่จะทำให้หุ้น perform ดี สอง มีการแบ่งสรรกระจายหุ้นอย่างเหมาะสม ระหว่างนักลงทุนสถาบัน และนักลงทุนรายย่อย สาม สภาวะตลาดและสภาพคล่อง หากสภาพคล่องในตลาดมีน้อย ก็มีแนวโน้มสูงที่จะส่งผลกระทบทางลบต่อราคาหุ้น และ สี่ ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเอง เมื่อเข้าตลาดแล้วงบการเงินดีหรือไม่ มีผลการดำเนินงานอย่างไร ทั้งนี้มองว่าสภาพคล่องของตลาดถือเป็นปัจจัยสำคัญในการดึงดูดหุ้น ไอ พี โอ ซึ่งในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา เงินลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศไหลออกไปค่อนข้างมาก หากธนาคารกลางสหรัฐปรับลดดอกเบี้ย สอง รอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีความเป็นไปได้ที่เงินทุนจะกลับเข้าตลาดช่วงกลางปีถึงปลายปี
ส่วนตัวผมคิดว่าผมกลับมาเรื่อง liquidity เหมือนเดิมมี สาม คนเนาะรายย่อยสถาบันแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ดอกเบี้ยเพิ่งลงไปเนาะจุดสองห้าของอเมริกา ผมก็หวังว่าปีหน้าถ้าลงอีกสักสองรอบสมมุติสมมุติ เงินอาจจะไหลกลับมาสักประมาณกลางปีถึงปลายปี ซึ่ง window ในการยื่นเคส filing IPO ส่วนใหญ่ก็คืองบปีออกนะครับก็ประมาณสักเดือนเดือนสามเดือนสี่เดือนสามเดือนสี่ก็จะเป็นการยื่นอีกชุดหนึ่ง ที่ปีหน้าจะมีการใน pipeline ของเราทั้งสองคนคงมีหมดแหละที่งบปีออก แล้วก็จะยื่น window ในการขายส่วนใหญ่ก็จะมาไปปลายปีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยในมุมของทางผมเองตอบคำถามว่ามันจะมี IPO หรือเปล่าเนี่ย ปลายปีหน้าเนี่ยถ้าเกิด ดอกเบี้ยมันลงอีกเนี่ยแล้ว window มันเปิดเนี่ยปลายปีหน้าก็น่าจะกลับมามี activity ในแง่ของของหุ้น
ครับ
IPO เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ารัฐบาลใหม่มาน่าจะเสร็จแล้วเนาะป่านั้นก็น่าจะทุกอย่างน่าจะเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องดูเรื่องของ incentive ในแง่ของเอ่อกองทุนต่างๆ ที่เอามาลดหย่อนภาษีเนี่ย
อืม
จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมาตรการเพิ่มเติมที่จะทำให้สถาบันแข็งแกร่งหรือเปล่า
ครับ
ถ้าสองอันนี้มันกลับมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าปัญหา IPO ในอดีตที่เรามีกันเนี่ยมันก็จะหมดไป
คุณสมศักดิ์ สิริชัยนฤมิตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Asset Pro Management จำกัด ในฐานะประธานชมรมวาณิชธนกิจ หรือ ไอ บี ค่ะ เปิดเผยว่า ทิศทางของราคาหุ้น IPO แบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกคือการกำหนดราคา และการเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ในส่วนของการกำหนดราคา ยังให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนว่า มีขั้นตอนและกระบวนการในการกำหนดราคาอย่างเหมาะสม แต่เนื่องจากสภาวะตลาดทำให้มูลค่าหุ้นลดลง ซึ่งอาจทำให้ราคาเกิดต่ำลงในการกำหนดราคาด้วย หรือประเด็นที่แม้ว่าจะมีการกำหนดราคาไม่สูง แต่การซื้อขายยังต่ำจองนั้น ต้องมองว่าการที่หุ้นจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ แล้ว perform ได้ ปริมาณการซื้อขายหรือภาวะ Sentiment การลงทุนต้องดีด้วย ดังนั้นจึงแนะนำนักลงทุน อาจพิจารณาการลงทุนหุ้น IPO ที่เป็นระยะกลางและระยะยาวมากยิ่งขึ้น โดยเชื่อว่าในปีหน้าบรรยากาศการเข้า IPO จะสามารถกลับมาดีขึ้นได้กว่าปีนี้
ปี สองร้อยหกสิบแปด ภาวะ IPO ก็ไม่ค่อยสดใสนักนะครับ เนื่องจากว่าภาวะ Sentiment ตลาดรวม ภาวะการลงทุนในตลาดรวม valuation ของหุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับ ลดต่ำลงนะครับ ก็ทำให้หุ้น IPO ก็หมดเสน่ห์ไปด้วยในปี สองร้อยหกสิบแปด นะครับ หรือว่าการเสนอขายหุ้น IPO ก็มี demand นะครับ มีความต้องการที่ไม่สูงมากนะครับ ก็ทำให้หุ้นขนาดใหญ่และขนาดกลางหลาย ๆ ตัวนะครับ มีการชะลอ มีการเลื่อนออกไปนะครับ แล้วก็ มีผลโดยรวมที่ทำให้หุ้น IPO ในปี สองร้อยหกสิบแปด ไม่ค่อยสดใสนักนะครับ สำหรับปี สองร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็มีความคาดหวังที่จะ มีหุ้น IPO ที่น่าจะ กลับมานะครับ ด้วยภาวะการลงทุนภาวะตลาดที่อาจจะมีเม็ดเงินนะครับ ไหลกลับเข้ามาในประเทศไทย มีการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับ มีเรื่องความ ชัดเจนในเชิงของเสถียรภาพของรัฐนะครับ ในการที่กำหนดการเลือกตั้งในต้นปี สองร้อยหกสิบเก้า ก็เชื่อมั่นว่าในปี สองร้อยหกสิบเก้า ก็จะทำให้บรรยากาศการลงทุน หรือบรรยากาศ IPO ของหุ้น ดีขึ้นนะครับ ในกว่าปี สองร้อยหกสิบแปด ครับ
แม้หุ้น IPO ไทยจะเผชิญแรงกดดันจากภาวะตลาดและสภาพคล่องที่ผันผวน แต่ทุกภาคส่วนยังเดินหน้าปรับปรุงกระบวนการให้มีประสิทธิภาพและน่าสนใจมากขึ้น ขณะที่นักลงทุนอาจต้องใช้ความรอบคอบในการพิจารณาการลงทุน ท่ามกลางความหวังว่าบรรยากาศการลงทุนและการระดมทุนผ่าน IPO จะค่อยๆฟื้นกลับมาได้ในอนาคต